ท่า Band Hamsting Curl นะคะท่านี้นะคะจะได้ในส่วนของกล้ามเนื้อขาด้านหลังนะคะวิธีเล่นเราจะผูก band กับเสานะคะหรือหาที่คล้องอะค่ะแล้วก็ทำให้มันเป็นวงกลมนะคะ ทำให้มันเป็นวงแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดขาเข้าไปนะคะ นอนคว่ำ <coughs> นอนลงไปเลยนะคะ แล้วก็ยกขาขึ้นมาเล็กน้อยนะคะอันนี้เป็นท่าตั้งต้นยกขาขึ้นมาเล็กน้อยก่อนนะคะแล้วก็ยกขาขึ้นมานับหนึ่ง นับสองแบบนี้ค่ะ ท่านี้นะคะข้อควรระวังก็คือค่อยๆขึ้นค่อยๆลงนะคะไม่กระชากแล้วก็ไม่ยกก้นค่ะแนะนำทำเซตละ 8-12 ครั้งนะคะแล้วก็ทำด้วยกันทั้งหมด 3-4 เซตค่ะ